Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอร์ดเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ UG Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ GVIP ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
อ้าวนี่ผสมการ์ดได้แล้วนี่ผสมดิครับ รออะไรอ่ะ ห้ามโอ้โหเกลือครีมมี่ <laughs> เกลืออะไรขนาดนี้วะ โอ้โหแตก นี่นะขายของปลอมไปเปิดขายในงานอ๋อ ได้เหรอแล้วเขาให้ขายได้เหรอ เออได้พอดี แล้วเขาไม่ฮูกเหรอโอ้โหฮูกน่าจะยากไปสินะ โอเค คือพวกของย่อยให้หมดฮะ โอเค จัดใบนี้ไปเรียบร้อย 7ใบว่ะ ขาดอีก 3ใบ จัดสักหน่อย ละกัน พร้อมครับ กาชาชุดใหม่ มันอยากได้ชุดวัยรุ่นเมกัน กำลังวิ่งเลย ที่รู้ๆดัง ในทางที่เสีย แย่เลยดีอย่างนั้นนะ ขอสีทองนะจ๊ะ บ้องทองด้วย ขอชุด ชุด ชุด โอ้โห ได้ผ้าปิดปาก ดีไหมผ้าปิดปากอะ โอ้ กึ่งมนุษย์แรงขึ้น Neutral Damage บวก2 Neutral Damage Reduction บวก2 ถ้าบวก12ได้ก็จะดีสินะ โอ้ ส่วนปากที่ทำ damage ต่อกึ่งมนุษย์อย่างนั้นเหรอ แถมบวก ATK ด้วย เอ้ย ปากนี่ก็ดีเหมือนกันนะว่ะ ปากเราตอนนี้ ใส่อันนี้อยู่ ซึ่ง กลางบวก3เดี๋ยวนะ เทียบหน่อย เนี่ยได้ P Attack เยอะขึ้นเนี่ย ทำ damage ต่อกึ่งมนุษย์ อันนี้ก็คือเปลี่ยนจากขนาดกลางมาเป็น กึ่งมนุษย์เลย บวก12 สร้าง Neutral M Damage เอ้า มันเป็นตัว M Damage ว่ะ เป็น Neutral M Damage นี่มันชุดของเสกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นของเสก จัดไป เก็บเข้าไปใน Wardrobe ซะ ไม่เท่เลยส่วนปาก โอ้โห ชุดนี้ใส่ได้ต้องเปลี่ยนหัว เออ มินิมอลปะ เน้นแบบ มินิมอลแล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน เออ อ้าว ลืมเปลี่ยน ปีกถาวรไหมครับ ถาวรครับผม ยังไม่ได้หักไม้เลยนี่หว่าเนี่ย ต้องไปหาหักไม้ด้วย เยี่ยม นี่ขาดอีกอันเดียว นึกว่าจะมีเกมภาษาไทยสักเกม ยากแล้วมาเป็นอย่างนี้อีกเนาะ ตายแล้ว ดังทางไหนไม่ดังอะดังทางเสื่อมเสีย โอ้ไม่
คาฟรายินดีต้อนรับค่ะ ถึงที่นี่จะอยู่ในพื้นที่รกร้างทุรกันดารคลอนเชรา
แต่ชุดกาชาของอาทิตย์นี้นี่มัน สวยจริงๆนะ ของรอบนี้นี่สวยจริงๆนะ WL 90 WL นี่อาชีพอะไรนะคุณมารุ Warlock หรือ นี่ไง มีโอกาสทำให้บวก10วินาที โอ้โห คูลดาวน์15 วิโอ้ยนี้ ดีนะเนี่ย สร้าง damage ต่อ player อันนี้คือ สาย วอลเลยนี่หว่าเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ไม่มีอะไรหลอกกับชุดแล้วจริงๆวัยรุ่นเมกัน เอาอีกสัก10ใบสิ ขอสีทองชิ้นหนึ่ง ป้อง โอ้โห ไม่ทองจบเลย ถ้าไม่ทองนี่คือยาว โอ้วันนี้ดี ที่เหลือย่อยทิ้งครับ ขอย่อยทิ้งแล้วก็เอาชิ้นส่วนมา อัปเกรด ไม่กับวิดีโอครับกำลังตึงๆเหรอจริงเหรอวิดีโอตอนนี้ตึง ตึงอะไรฮะ ตอนนี้ตึงอะไรตอนนี้ตึงอะไรวิดีโอไหนไหนแชร์หน่อยแชร์หน่อย กำลังหาเกมเล่นอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เกมที่เรียแมนลากอ๋อ เติมแค่300ไม่ทำหมดเยอะ <laughs> อ๋อเกมนั้นได้เอง เออใช่ไหมได้ยินครั้งแรกก็วิดีโอตึงอะไรนะต้องดูละต้องดูละ โอ้ TOC วันนี้เป็น Drake แชร์หน่อยแชร์หน่อยอยากรู้เหมือนกันวิดีโอตึงอะไรเพื่อจะแบบ ฮะได้เรื่องอยู่อะไรอย่างงี้ หมดออนไลน์คนวิ่งเต็ม map เลย ไม่บอกปล่อยให้สงสัยด้วย <laughs> ทำมือมารเสร็จแล้ว ก็ไม่ตึงอะไรทำง่ายด้วยนะ มือมารที่ทำยากใช่ไหม มีปล่อยให้สงสัยด้วยนะ <laughs> กระดิ่งใน3 วันเสร็จว่ะ ไม่กี่หมื่น M ไม่กี่หมื่น M นี่กว่าจะได้หมื่น M นี่รู้ไหมใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย สมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่รู้ อัปเดตรอบนี้เหมือนจะแก้บั๊กพวกไอ้นี่ไปเยอะเหมือนกันนะ แก้บั๊กพวก สิ่งต่างๆไปทั้งขนนกที่เปลี่ยนชื่อ อะไรอย่างเงี้ย แก้ไปเยอะเหมือนกันนะ เออดีอะ สมัยนี้5 ชั่วโมง700ถึง1,500อยู่ที่ประดับตกบ่อยไหมเหรอ มันเพราะอะไรอะ มันเพิ่มอัตรา drop เหรอ หรือว่า เออผมสงสัยมานานแล้วว่า เงินที่มันฟาร์มง่ายขึ้นทั้งที่เราฟาร์มมอนจุดเดิมอะ มันเพราะอะไรอะ เพราะว่า มันในนี่เหรอ มันปรับอัตรา drop เหรอ หรือว่ายังไง หรืออาชีพมันโหดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ เออ คือผมสงสัยตรงนี้แหละ เน็ตตัดวอด เกิดอะไรขึ้น stream ก็ยังอยู่ปกตินี่หว่า What อ้าวกดผิดแป๊บนึง เกิดอะไรขึ้นวะ login ใหม่แป๊บ เอองงเลยแม่ง ความง่ายขึ้น มอนเก่ากาก skill ก็ แรงเกิน ปรับขยะของเก่าไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน แล้วคนใหม่อ่ะ